เวลาเราจะเลือกแอปแต่งรูปดีๆ สักแอปเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ วันนี้นะคะ นาวลิ้มแล้วก็ beartai FLASH จะมาแนะนำ ห้า แอปฟรี ที่สามารถใช้ได้บนสมาร์ทโฟนนะคะ แล้วก็กำลังเป็นกระแสเป็นเทรนด์อยู่ในช่วงนี้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะ จะมีแอปอะไรบ้าง ไปดูกันเลย เรามาดูกันที่แอปแรกกันดีกว่าค่ะ บอกเลยว่าถ้านาพูดชื่อไปนะคะ ร้อยทั้งร้อยต้องเคยได้ยินแน่นอน นั่นก็คือแอปเหมยตูค่ะ แอปนี้นะคะ หน้าสดก็ยังรอดนะคะ เพราะว่าแอปเนี้ยเขามี เอ ไอ ที่สามารถให้เราเลื่อนการ detect หน้าเองได้นะคะ โดยปกติแล้วแอปแต่งหน้าทั่วไปเนี่ย เอ ไอ จะ detect หน้าให้นะคะ แล้วก็ค่อยเติมปากเติมลิปเติมฟิลเตอร์ให้ แต่แอปเนี้ยละเอียดมากๆ เรา detect เองจะละเอียดแค่ไหน ไปดูกันเลย กดไปที่ Beauty แล้วหนึ่ง ก็จะมี Auto Makeup Reshape Slim Body Shape ต่างๆนะคะ ลอง Auto ก่อน โห เกาหลีเกาใจมากค่ะ นี่ลองดู แต่ถ้าเกิดใครอยากลอง Edit เองนะคะ เราก็จะนี่นะคะ ก็จะมีให้เลือกค่ะว่าเราจะเติมลิปสติก คิ้ว หรือว่าเมคอัพตานะคะ เราจะมาที่ลิปสติกก่อน ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน นี่นิดนึงนะคะ ต่อไปคิ้วค่ะคิ้ว แต่คิ้วเราก็เข้มอยู่แล้วอะยังไงดี เรา detect คิ้วได้ไหม detect คิ้วได้ด้วยค่ะทุกคนอ่ะสรุปว่าใบหน้าในแอปนี้นะคะ สามารถ detect ได้หมดทุกอันเลย แล้วก็เลือกที่ชอบนะคะ เราสามารถกดดู before after จากมุมขวาบนนะคะเนี่ย ตึ้ง อันนี้คือก่อน ตึ้ง อันนี้คือหลัง ดู smooth ขึ้นนะคะ ดูเนียนตามากขึ้น ถ้าเกิดใครอยากลองเล่นก็ลองกดกดดูนะคะ ตอนนี้อ่ะ save นี่ค่ะ มาถึงแอปที่สองของเรานะคะ แอปนี้เป็นญาติญาติน้องๆของแอปแรกก็คือแอป Makeup Plus นะคะ ความพิเศษของแอปนี้ก็คือเราสามารถแต่งหน้าตามเซเลบหรือดาราได้ เพราะเขามี preset ที่เขาทำไว้นะคะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถลองเครื่องสำอาง counter brand ผ่านแอปนี้ได้ค่ะ ไปดูกันเลย แอปเนี้ยชื่อว่า Makeup Plus นะคะ เป็นเครือเดียวกันกับเหมยตูเลย เข้ามาดูฟีเจอร์ก่อนนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถเลือกคล้ายๆกับแอปแต่งรูปทั่วๆไปเลยนะคะ แต่จะมีธีมที่เหล่าดาราเซเลบต่างๆเนี่ยเขาเคยแต่งไว้แล้วเราก็แบบว่าเหมือน เอ๊ะ อยากแต่งหน้าตามเขาหรือแต่งรูปตามเขาเนี่ยจะแต่งแบบไหนของคุณขวัญอุสามณีนะคะ นี่ลองกดหนึ่งเฮ้ย เป็นแบบว่าสาวไทยใจงาม bubble gum โอ้โห เปลี่ยนสีผมได้ด้วย อ่า แล้วก็ยังสามารถเพิ่มแบบว่าความเข้มความชัดของฟีเจอร์ ฟิลเตอร์ต่างๆ ได้เหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ที่น่าสนใจนะคะที่นาวแอบเห็นเมื่อกี้ ลองกดเป็นหน้าแรกค่ะ จะเห็นตัวอันแรกนะคะ ที่เขียนว่าเคาน์เตอร์ กดเข้าไปเนี่ย มันก็คือให้เราสามารถลองเครื่องสำอางแบรนด์ดังต่างๆนะคะ ผ่านแอปนี้ค่ะ มา เรามาลองกัน ลอง ทรี ซี อี ดูสักหน่อย ตอนนี้เราอยู่ในโหมดลิปนะคะ อื เปลี่ยนแนวบ้างโอ้โหรีบสีม่วงนะคะ ถ่ายให้เพื่อนดูดีกว่าว่าสีนี้เหมาะหรือเปล่าหนึ่งสอง นอกจาก lip แล้วยังมี blush นะคะ ก็คือแบบว่าที่ปัดแก้ม แล้วก็มี brow ก็คือเขียนคิ้วนั่นเองนะคะอะลอง blush นะคะ ลองของ แม็ก ดูซิเดี๋ยวเราเลือกสไตล์ก่อน เห็นไหมคะเขามีสไตล์ให้เราเลือกว่าปกติเราจะปัดแก้มแบบไหนนะคะ ของนาวชอบแบบนี้นะ ซึ่งมีให้เลือกเยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบของแบรนด์ไหนนะคะ มีให้เลือกแบบเยอะมากเดี๋ยวให้ดูโอ้โหดูสิ มาถึงแอปที่ สาม กันนะคะ แอปนี้บอกเลยว่าเป็นแอปโปรดของนาวนะคะ นาวขอร้องให้พี่ทีมงานใส่แอปนี้เข้าไปด้วยค่ะ เพราะเป็นแอปที่นาวใช้จริงๆเลยนะคะ วันนี้นาวจะมาเผยความลับของรูปสวยของนาวลิ้มค่ะ ด้วยแอป Snow ค่ะ สามารถปรับ shape ต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็น face shape นะคะ ตาหูจมูกปาก แยกส่วนกัน แล้วก็ปรับ body shape ได้ค่ะ จะขายาว หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรจะตัวผอมหุ่น slim แบบตัวเล็กตัวน้อยเกาหลีเกาใจ ไปดูแอปนี้เลยค่ะ Snow ค่ะ เราสามารถปรับแสงแล้วดึงสีอะไรได้ด้วยนะ สมมตินะ นาวรู้สึกว่าเสื้อสีฟ้าของนาวมันจืดไป นาวกดไปที่สีน้ำเงินหน่อยๆนะคะ เพิ่ม เห็นไหมว่าสีฟ้าทุกอย่างที่เป็นสีฟ้าในภาพเนี่ย มันจะชัดขึ้น อันนี้เราสามารถเลือกจิ้มสีได้เลยอะปากอย่างเงี้ย ให้มันแดงขึ้น เข้มขึ้นอย่างเงี้ย อันนี้ก่อนที่จะดึงสีแดงลงนะคะ นี่ มีอีกอันนึงที่ก็แอบใช้เป็นประจำนะคะ โหมด Beauty ของเราเนี่ย จะเห็นมีคำว่า Face Beauty Reshape Makeup อะไรต่างๆ เรามาลองดูที่ Body นะคะ อยากจะขายาวสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ทำไง ความยาวขานะคะ เฮ้ย เฮ้ย น้องกระเถิบมานิดนึง แต่ภาพไม่โป๊ะเลย มาดูเพราะว่าเขาปรับให้เราเอง เราสามารถเลือกได้เลยว่าจะเป็นส่วนหน้าทั้งหมดหรือว่าแค่ตา มาพอใจแล้วกับรูปนี้นะคะ มาดูก่อนและหลังกันค่ะ และแล้วเราก็มาถึงแอปที่ สี่ ค่ะ แอปเนี้ยเอาใจสาย art ค่ะ สายที่ชอบลง story ภาพ GIF ต่างๆนะคะ เราสามารถแต่งภาพของเราให้เป็นตัวการ์ตูนก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นแบบโปสเตอร์ก็ได้นะคะ และเอาพวกเนี้ยไปใช้ต่อใส่เพลง ใส่เสียงต่างๆ ลงบอกเลยว่ายอดไลค์เพิ่มขึ้นแน่นอน แอปนี้ค่ะ Prequel เขาจะแบ่งฟีเจอร์ไว้นะคะ แบ่งหมวดหมู่ไว้เลยว่าจะเป็นตัวที่กำลังเป็นเทรนด์ตอนนี้หรือว่ามาใหม่ในแอปนี้นะคะ แนว เอ ไอ แนวน่ารักเรโทร แนว ทรี ดี แนวแบบฟิล์มอะไรเงี้ยมีให้เยอะมาก ที่นาวลองแล้วนาวชอบนะคะ คือการ์ตูนค่ะ เอ ไอ Magic รอแป๊บเดียว เฮ้ย เป็นไปได้ทุกคนเป็นไปได้คือหน้าเหมือนเราแต่เป็นเวอร์ชั่นการ์ตูน ไม่ต้องไปจ้างคนอื่นวาดแล้ว ไม่ต้องวาดเองให้เมื่อยด้วยค่ะ นอกจากพวกมี preset พวกนี้แล้วนะคะ เขาก็ยังมีฟิลเตอร์ให้เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราชอบแบบ preset แล้วเนี่ย เรายังสามารถปรับ adjust ปรับฟิลเตอร์อะไรได้ โอ้โห สุด art สุด art กดนี่ เป็นไงล่ะ จากภาพนิ่งนะคะ จากภาพนิ่งเนี่ย เหมือนเป็น professional เลยเนาะ เปล่าแค่จิ้ม <laughs> Prequel ค่ะทุกคน แล้วก็มาถึงแอปสุดท้ายแล้วค่ะ นั่นก็คือแอปแบล แอปที่ ห้า นั่นก็คือแอป Afterlight นะคะ ฟังจากชื่อแล้วก็น่าจะเดากันได้ว่าเป็นแอปที่เกี่ยวกับการตกแต่งเอฟเฟกต์แนวแสงค่ะ แอปนี้นะคะเอาใจสำหรับสายกล้องฟิล์มค่ะ ที่จะมีแสง leak ต่างๆนะคะ แต่ตัวเนี้ยเขาสามารถ flip แสง ปรับแสง ปรับสีเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ แอปเนี้ยบอกแล้วว่าเขาเด่นเรื่องแสง เรามาดูที่แสงกันดีกว่าค่ะ Light Leak ไปเลยอ่ะเลือกมาสักหนึ่งเราสามารถ flip แสงได้ด้วยจาก light leak ที่เราเลือกนะคะ อย่างเช่น ตอนนี้แสงอยู่ทางขวา flip กลับมาอยู่ทางซ้ายได้ด้วยไม่บังหน้า เรามาเลือกแสงที่เหมาะกับรูปนี้ดีกว่าค่ะอุ้ยสีนี้ก็น่ารักนะ มีปรับความชัดเข้มของแสงได้ด้วยนะคะนี่อะตอนนี้ถ้าแบบนี้คือไม่ได้ใส่แสง แล้วนี่คือใส่แสงค่ะ สมมติว่าเราชอบอันนี้ ก็แค่กดถูกใจ เราพอใจกับรูปนี้แล้ว กด done กิ้งภาพของเราก็จะไม่ใช่ภาพแบบธรรมดาธรรมดาก็จะมีแบบเอ้ยมันคือแสงอะไรนะ ตัวนี้นะคะ ใครชอบเล่นแสง Afterlight ตอบโจทย์ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ ห้า แอปฟรีบนสมาร์ทโฟนนะคะ ที่นาวลิมแล้วก็ beartai FLASH เนี่ยเอามาแนะนำแต่ละแอปเนี่ยก็มีข้อดีแล้วก็จุดเด่นต่างกันไปอยู่ที่ว่าเราอยากจะ present รูปของเราให้เพื่อนๆดูแบบไหนค่ะ และใครอยากให้นาวลิมและ beartai FLASH เนี่ยมาเล่าเรื่องอะไรแนะนำอะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้เหมือนกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ไปแต่งรูปต่อแล้ว